สรุปกำนันผู้ใหญ่บ้านจะได้รับเงินพิเศษค่าตอบแทนเพิ่มเป็นรายเดือนรวมระยะเวลาทั้งสิ้น 7 เดือนรวมจ่ายเร็วที่สุดเดือนแรกตุลาคมนี้ค่ะด้วยวงเงินงบประมาณกว่า699 ล้านบาทจ่ายค่าตอบแทนพิเศษกำนันผู้ใหญ่บ้านและบุคลากรช่วยแก้ปัญหาโควิด -19 ในชุมชนเรามาดูรายละเอียดในช่อง Esan Zap กันนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap นะคะวันนี้ Esan Zap ก็มาติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับการจ่ายเงินเพิ่มพิเศษให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะว่าจะได้รับเงินเมื่อไหร่นะคะจากกรณีที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะโดยมีมติเห็นชอบเพิ่มจ่ายค่าตอบแทนให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองและก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบนะคะแล้ววันนี้นะคะสรุปมติครม.จ่ายเงินค่าตอบแทนพิเศษเพิ่มสำหรับกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็บุคลากรแนวหน้าช่วยแก้ปัญหาโควิดในชุมชนนะคะวันนี้ Esan Zap จะพามาดูในส่วนของใครมีสิทธิ์ได้บ้างและก็เงินเข้าเมื่อไหร่ได้ยังไงเป็นระยะเวลากี่เดือนนะคะซึ่งวันนี้เรามาดูกันว่าจะได้รับเงินกันไหมแล้วก็ใครบ้างที่จะได้รับเงินนะคะและก็จะจ่ายเงินกันยังไงนะคะจากมติคณะรัฐมนตรีหรือว่าทางครม.นะคะมีมติเห็นชอบจ่ายเงินค่าตอบแทนพิเศษ ให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านรวมถึงบุคลากรที่เกี่ยวข้องเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการทำงานที่ช่วยรัฐบาลในช่วงที่เกิดปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในช่วงที่ผ่านมานะคะซึ่งจะจ่ายให้เป็นระยะเวลา 7 เดือนนั้นนะคะ ล่าสุดวันนี้นะคะ 24 มิถุนายนก็มีรายงานเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดการจ่ายค่าตอบแทนนะคะว่า จะจ่ายให้กับ เป็นระยะเวลาด้วยกัน 7 เดือนนะคะเรามาดูเหตุผลนะคะว่าวัตถุประสงค์หลักๆของการจ่ายเงินแล้วก็การจ่ายค่าตอบแทนพิเศษให้ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็บุคลากรต่างๆเนี่ยค่ะทำไมถึงต้องจ่ายก็คือสืบเนื่องมาจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะแต่งตั้งให้ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยค่ะในช่วงของโควิด -19 เนี่ยดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าพนักงานโรคติดต่อในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 นะคะพร้อมกับมอบหน้าที่ให้ลงพื้นที่ในการดำเนินการค้นหาเชิงรุกนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องดูแลสถานการณ์ในช่วงของเคอร์ฟิวด้วย ทำให้กระทบกับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็บุคลากรนะคะซึ่ง บุคคลเหล่านี้เสียสละเวลาในการประกอบอาชีพส่วนตัวรวมถึงยังได้ค่าตอบแทนไม่เหมาะสมกับงานที่เพิ่มในช่วงของโควิด -19 นะคะดังนั้นเนี่ยทาง กรมปกครองกรมการปกครองเนี่ยค่ะกระทรวงมหาดไทยก็ได้เสนอ ไปทางคณะรัฐมนตรีนะคะเมื่อวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วก็คณะรัฐมนตรีเนี่ยหรือว่าครม.เนี่ยค่ะก็มีมติเห็นชอบจ่ายค่าตอบแทนพิเศษสำหรับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะซึ่งก็ได้เฮกันทั่วประเทศนะคะส่วนระยะเวลาที่จ่ายนะคะก็จะเป็นระยะเวลาทั้งหมด 7 เดือนนะคะแล้วก็จะจ่ายเป็นในลักษณะของรายเดือนซึ่งเร็วสุดก็ประมาณเดือนตุลาคม 2563 เนี่ยค่ะก็จะเริ่มจ่ายแล้วนะคะหลังจากที่ได้นำเสนอข่าวไปนะคะหลายคนก็สงสัยว่าเงินเพิ่มพิเศษรายเดือนเนี่ยเป็นระยะเวลา 7 เดือนเนี่ยที่ทางครม.มีมติจ่ายให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ปกครองน่ะจะได้เมื่อไหร่จะจ่ายกันยังไงและก็ จะได้รับเงินอย่างไรนะคะวันนี้เรามาดูกันนะคะว่าทาง คณะรัฐมนตรีมีมติออกมาแบบนี้ค่ะค่าตอบแทนนั้นนะคะจะจ่ายในลักษณะเป็นรายเดือนแบบรายเดือนนะคะรวมระยะเวลาในการจ่ายทั้งหมดก็คือ 7 เดือนตามความเหมาะสมแล้วก็ความจำเป็นนะคะซึ่ง ของแต่ละตำแหน่งด้วยนะคะกำนัน ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างๆรวมถึงผู้ช่วยอย่างเงี้ยค่ะก็จะแล้วแต่ละตำแหน่งนะคะซึ่งถ้าเรามาดูในส่วนของกรอบงบประมาณนะคะสำหรับงบประมาณที่ใช้จ่ายในการจ่ายค่าตอบแทนครั้งนี้เป็นเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2564 นะคะในแผนบุคลากรของทางภาครัฐจำนวนกว่า 699 ล้านบาทซึ่งถือว่าเยอะมากเลยนะคะแต่ว่าก็ยินดีด้วยนะคะทีนี้เรามาดูในส่วนของเงินตอบแทนจะเข้าเมื่อไหร่จะได้อย่างไรกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็บุคลากรเนี่ยจะได้ยังไงเรามาดูนะคะว่าเงินค่าตอบแทนจะเข้าเมื่อไหร่ ส่วนในส่วนของงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 อะค่ะตามปฏิทินงบประมาณจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 1 ตุลาคม 2563 นั่นหมายความว่า ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะได้รับเงินค่าตอบแทนพิเศษ รายเดือนอย่างเร็วที่สุดก็คือในเดือนตุลาคม 2563 นี้นะคะหรือว่าในอีก 4 เดือนข้างหน้าค่ะนอกจากนี้นะคะทางครม.ยังกำชับพิเศษเรื่องการจ่ายเงินพิเศษในครั้งนี้นะคะครม.ได้มอบหมายให้ทางกระทรวงการคลังกรมบัญชีกลางไปจัดทำระเบียบวิธีการหลักเกณฑ์การจัดสรรเงินค่าตอบแทนพิเศษดังกล่าวแล้วนะคะเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับกฎหมายแล้วก็ระเบียบว่าด้วยการจ่ายเงินอื่นที่กำหนดให้จ่ายเป็นรายเดือนอย่างเคร่งครัดโดยพิจารณาในอัตราเงินเดือนเพิ่มพิเศษเท่าที่จำเป็นนะคะแล้วก็เหมาะสมในการปฏิบัติหน้าที่ของแต่ละตำแหน่งด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าใครมีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทนพิเศษบ้างก็คือถ้าเทียบแล้วนะคะกำนันก็อยู่ที่ประมาณ 7,036 คนนะคะในส่วนของผู้ใหญ่บ้านก็ 17,673 คน แพทย์ประจำตำบลอยู่ที่ 7,036 คน ในส่วนของสารวัตรกำนันก็ 14,072 คน และก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองนะคะ อันนี้ถือว่าเยอะสุดนะ อยู่ที่ 149,418 คนค่ะ แล้วก็ในส่วนของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบนะคะ ก็อยู่ที่ 46,181 คนนะคะ รวมทั้งสิ้นทั้งหมดเลยนะคะอยู่ที่ 291,416 คน นี่แหละค่ะก็คือการสรุปในส่วนของการจ่ายค่าตอบแทนพิเศษนะคะ ซึ่งจะได้ระยะเวลา 7 เดือน จ่ายเร็วสุดก็ในเดือนตุลาคม 2563 ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างๆที่บุคลากรที่เกี่ยวข้องนะคะ ในครั้งนี้นะคะ Esan Zap ก็นำข้อมูลมาให้ทราบแล้วก็แจ้งรายละเอียดให้ทราบนะคะ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของช่องค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ